รถคันนี้ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาท วันนี้ผ่านไป 5 ปี ราคาหายไปเกินครึ่ง หายไปเกิน 50% เหลือแค่ 859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหา Camry Premium นะฮะไฮบริดท็อปสุด ดูคันนี้ให้จบนะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับ เป็น Toyota Camry นะฮะ 2.5 HV Premium ปี 2019 ในโฉม TNGA Platform นะฮะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาท วันนี้ผ่านไปแล้ว 5 ปีนะฮะราคาเหลือแค่ 859,000 บาทเท่านั้น คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆนะฮะเลขไมล์ตึงๆหน่อยนะฮะ 130,000 กว่าโลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะท่านผู้ชม รถเป็นสีดำ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะสวยงามลงตัวครับ ไฟหน้าเนี่ย Full LED เลยนะฮะ LED เต็มระบบมีไฟ Daytime มาให้ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 ตำแหน่งไฟตัดหมอกเป็น LED กระจังหน้าสวยงามนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีโลโก้ Toyota นะฮะอยู่ตรงกลางเป็นสีฟ้านะฮะสัญลักษณ์ไฮบริดหลังโลโก้นี้นะฮะมีระบบความปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะฮะเตือนการออกนอกเลนหรือเตือนการชนด้านหน้าจัดเต็มครับ และยิ่งเป็นรถสีดำท่านผู้ชมมันมีความสปอร์ตนะฮะสวยงามโฉบเฉี่ยว สวยแล้ว เดี๋ยวดูโครงสร้างกันต่อเริ่มจากห้องเครื่องครับ มาเปิดห้องเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเป็นโช้คค้ำยัน 2 ต้น นะฮะมาดูความเดิมกันก่อนเลย นะครับ นี่ นะฮะตะเข็บซิลิโคนเดิมๆนะฮะสันลอนเม็ดอาร์คสติกเกอร์นะฮะต่างๆอยู่ครบเห็นไหมครับ สันลอนเนี่ยนะฮะซ้ายขวาเหมือนกันนะครับลูกยางอยู่ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่ครบนะฮะชัดเจน ไล่เลียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงครับ น็อตไม่ขยับนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เกรด A บวกๆครับน็อตซอก นะ นี่ น็อตซอกนะฮะน็อตแก้มต่างๆนะฮะใหม่ครับเดิมๆไล่เลียงไปเลยจนถึงน็อตแก้มนี่ เห็นไหมครับไม่แกะไม่ถอด นะฮะไล่เลียงไปจนถึงคานครับท่านผู้ชมแต่มันมีฝาครอบพลาสติกอยู่รอผมสักครู่เดียว แกะแล้วนะฮะท่านผู้ชมหมุดไม่กี่ตัวนะฮะ รถผมยังไม่ได้ล้างนะฮะ อ่ะ มาต่อกันก่อนนะฮะที่คานด้านข้างจนถึงคานหน้า จะมีน็อตเชื่อมกันนะฮะน็อตยึดกันอยู่1ตัวตัวนี้นะฮะและไล่เรียงไปเลยเนี่ยคานผมยังถูให้เห็นเลยนะท่านผู้ชม นะครับเห็นไหมเนี่ยเดิมสีไปไม่ถึงนะฮะและตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับและในร่องเนี่ยนะฮะจะเป็นเม็ดอาร์คเนี่ย เม็ดอาร์คไล่เรียงยาวเลยทั้งเส้นเลยนะครับเห็นไหมครับกระเดื่องล็อกฝากระโปรงมองลงไปเนี่ยนะฮะจะเห็นคานตัวล่างมันจะเป็นเหล็ก ตัว C อ่ะท่านผู้ชมมีความโค้งนะฮะโค้งๆรับอยู่กับกันชนหน้านะฮะแล้วก็จะยึดอยู่กับหัวชัสซีทั้งสองข้างนะฮะซ้ายและขวานะครับเดิมครับแบบนี้นะฮะ เนี่ย นะครับ เช็ดให้เห็นกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เดิมสนิทครับแบบนี้นะฮะความสม่ำเสมอของสีนะฮะแล้วไล่เรียงมาจนถึงน็อตแก้ม เห็นไหม น็อตไม่ขยับท่านผู้ชม ไล่เรียงมาเลยจนถึงน็อตซอกนี่นะน็อตยึดฝากระโปรง เห็นไหมครับเดิมครับแบบนี้นะฮะสบายใจหายห่วง ต่อมามาดูเครื่องยนต์ครับผมเดินเครื่องยนต์อยู่นะ สตาร์ทอยู่นะฮะเนี่ย เช็ดให้เห็นเลยนะ แล้วแกะฝาครอบให้ดูเลยนะฮะ ว่านะครับ เนี่ยนะฮะพวก คอยหัวเทียนนะฮะฝาสูบเห็นไหมฮะน้ำมันไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะฮะเครื่องยนต์สะอาดเห็นไหมครับ นี่ การวัดน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมาเลยใสๆเลยเห็นไหม หมูโฟกัสให้เห็นเห็นไหมครับ เพิ่งเข้าศูนย์เลยนะฮะท่านผู้ชมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ 2.5 ลิตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะฮะให้พละกำลังสูงถึง 211 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT นะฮะ เติมน้ำมัน E20 ได้สรุปให้เลยนะฮะบอดี้แบบนี้ห้องเครื่องแบบนี้เกรด A บวกๆน็อตไม่ขยับครับ มาต่อกันที่ด้านข้างนะท่านผู้ชมล้อแม็กอลลอยสีเงิน นะครับสีบรอนเงินมาพร้อมกับยางดันลอปนะฮะซีรีส์ของยาง ตัวนี้ 215/55 R17 แต่ยางเนี่ยปีใหม่มากนะฮะท่านผู้ชม สัปดาห์ที่ 2 ปี 2024 ดอกลึกๆเลยนะฮะแล้วยางดีด้วยนะฮะหน้าเต็มเลยนะครับแบบนี้2ปีสบายๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ Smart Keyless คิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมนะฮะเห็นไหมครับสวยมากเส้นสายในการเดินด้านข้างเป็นรถที่ หรูหรานะฮะแล้วก็โฉมนี้มันมีความสปอร์ตมากขึ้นครับ มาถึงตรงนี้นะฮะผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกกัน นะครับตะเข็บเดิมเห็นไหมฮะ เนี่ยเดิมๆเลยไล่เรียงมาจนถึงชายล่าง นะครับเอาเล็บจิกได้นะฮะไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะฮะสันลอนอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คมีความสม่ำเสมอของสีมีนะครับ แผ่นไปเลยนะฮะตรงซอกเห็นไหมฮะเห็นน็อตแก้มน็อตยึดฝา ประตูนะฮะหมุดเดิมๆต่างๆไม่แกะไม่ถอดมาก่อนแผ่นไปจนถึงแป้นวางเท้านะฮะตรงนี้ ที่เราดูก็เพราะว่าเราจะดูว่ารถมันลุยน้ำมันจมน้ำมาหรือไม่นะฮะมองตรงนี้ชัดเลยนะฮะคำตอบอยู่ตรงนี้เลยพรมพื้นเดิมนะฮะก้านพวงมาลัยต่างๆต้องไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็ออกมาดูโครงสร้างนะฮะวงกบประตูเห็นไหมครับแบบนี้เม็ดอาร์คชัดๆเดิมๆดูด้านบนเสร็จแล้วนะฮะก็อย่าลืมดูชายล่างต้องดูให้ครบนะฮะแกะดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ชัดเจนเห็นเม็ดอาร์คนะฮะท่านผู้ชม แล้วดูน็อตยึดบานพับประตูบานถัดไป เห็นไหมฮะทั้งตัวล่างตัวบนนะครับชัดเจนบานแรกผ่าน มา บานที่2ดูเหมือนกันครับท่านผู้ชม นะครับตะเข็บเนี่ยนะฮะเดิมๆนะเอาเล็บจิกได้นะฮะไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะฮะเป็นซิลิโคนโรงงานนะครับ สันลอนความสม่ำเสมอของสี กระดูกงูนะฮะวงกบเม็ดอาร์คนี่ครับจุดสปอร์ตชัดเจน นะฮะของแท้นะครับ ดูชายล่างต่อนะครับ ตรงนี้มีจุดเว้าสีอยู่นะฮะ Camry จะมีอยู่ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะฮะพร้อมเม็ดอาร์คชัดเจนเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งของตัวรถต้องมีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ผมเคยแนะนำทริคไปแล้วนะฮะก็คือ โครงสร้างของรถยนต์เนี่ยด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะได้รับการเซตจากระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ robot จากโรงงานอยู่แล้วค่าต่างๆเนี่ยหรือตำแหน่งต่างๆเนี่ยเป๊ะเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะไฟเบรกไฟท้าย LED เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย 4 จุด นะครับกล้องมองหลังอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนนะฮะท่านผู้ชมมีสัญลักษณ์ไฮบริด แล้วก็คิ้วโครเมียมเนี่ยคาดเลย Camry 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 นะครับ เปิดฝาท้ายหน่อย โอเคมาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถครับท่านผู้ชมกว้างเห็นไหมฮะ ยัดถุงก๊อฟใบใหญ่ๆได้เลยนะฮะและนี่คือตะเข็บนะฮะฝากระโปรงท้ายเดิมๆดูให้ครบทั้งเส้นเลย ร่องน้ำรางน้ำเดิม นะแล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ต่างๆนะฮะท่านผู้ชม อยู่ครบครับจนถึง ล้ออะไหล่ด้วยนะฮะเป็นล้อแม็กด้วยนะครับท่านผู้ชมฝาท้ายก็ปิด ใช้มือนะ ง่ายๆมาด้านซ้ายต่อครับ นี่ตะเข็บเดิมนะฮะชัดเจน โอเคเห็นไหมครับเดิมๆเลยสันลอนต่างๆครบ บานที่บานโอ้ลืม เนี่ยเพลินจนลืมตะเข็บ เห็นไหมครับ ชัดเจน โอเค ลืมได้ไง นะ นะจุดเว้าสีเห็นไหมครับท่านผู้ชม เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับ เดิมสนิท มาครับด้านซ้าย ตะเข็บเดิมนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ชัดเจน นะฮะเนี่ยเอาเล็บสัมผัสได้นะฮะจิกดูได้เห็นไหมครับ เดิมสนิทแผ่นไปที่ซอก เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็นี่กระดูกงู เห็นไหมครับด้านบน ชัดเจนนะฮะแล้วก็มาดูชายล่าง นี่ครับ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นพวกน็อตหมุดต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครบคัน จนถึงหลังคา ซันรูฟ โอเคสรุปให้เลยครับโครงสร้างนะฮะนี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำผมรับประกันแน่นอนนะฮะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ นะครับพาช่างมาดูได้โทรมาขอข้อมูลเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปตรวจสอบได้ไม่มีปัญหานะครับผมนำเสนอด้วยความ ตรงไปตรงมาไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในห้องโดยสารครับท่านผู้ชมเป็นสีดำนะฮะผมจะเริ่มจากตอนหลังก่อนแผงข้างประตูนะฮะนี่คือที่เท้าแขนบุหนัง นะฮะตรงนี้กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะ มือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมนะฮะมีม่านข้างมาให้ท่านผู้ชม นะครับ เบาะหนังสภาพดีนะฮะพรมพื้นต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ยังใหม่อยู่นะครับหนังเดิมนะครับ Camry เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะในเรื่องของความสะดวกสบายนั่งสบายนะครับทั้งตอนหน้าทั้งตอนหลังนะครับเนี่ย legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วเนี่ยนั่งสบาย นะครับ มือจับมีหลังคาไฟส่องสว่างเป็น LED ด้วย นะฮะใหม่ ดูหลังเบาะคู่หน้าใหม่มากนะฮะ ช่องแอร์2ช่อง ช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่งไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับพื้นพรมสะอาดนะครับที่เท้าแขนนี่ไฮไลท์ของเจ้า Camry Premium ก็คือจะมีสวิตช์ control อยู่นะฮะปรับเบาะไฟฟ้าได้ นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดู นะนี่ เห็นไหมครับ นี่ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะฮะแล้วหัวหมอนเนี่ยเขามี เนี่ยปีกหมอนเล็กๆนะฮะกันคอพับนะฮะท่านผู้ชมดี นะครับปรับอุณหภูมิได้ปรับม่านหลังไฟฟ้าได้นะฮะปรับเครื่องเสียงได้ นะเห็นไหมปรับวิทยุต่างๆได้ control ได้เลยนะครับแล้วยังมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำด้วย นะครับใน segment เดียวกันในคลาสเดียวกันเนี่ยถือว่าจุดนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวชูโรงของ Camry Premium เลยรุ่นอื่นไม่มี Accord ไม่มีเทียน่าไม่มีนะฮะเบนซ์ก็มีรุ่นแพงๆเลยนะฮะแต่ Camry มีเจ๋งปะล่ะ โอเคนั่งสบายครับ เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อด้านหลังเนี่ยโอเคแล้ว มาเริ่มจากแผงข้างประตูครับท่านผู้ชมบุหนังกระจกไฟฟ้านะฮะปรับพับไฟฟ้า Memory Seat ของเบาะไฟฟ้าเนี่ย2ตำแหน่งจดจำเลยนะครับ ดูเบาะท่านผู้ชมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะฮะเบาะคนขับดูปีกเบาะไม่ทรุดเห็นไหมครับ มีด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมลองมานั่งหน่อย นะครับ Camry โอเคแป้นวางเท้าดีนะฮะแป้นวางเท้าซ้ายแป้นวางเบรก แป้นวางคันเร่งโอเคเลยนะครับนี่ที่เปิดฝากระโปรงหน้า นะฮะเก๊ะใส่ของ ที่เปิดถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายนะฮะปุ่มการลื่นไถล ไฟออโต้ นะฮะ ปุ่ม Engine Start Stop นะครับ เรือนไมล์นะฮะท่านผู้ชม ครบครันนะฮะระบบความปลอดภัยเตือนการออกนอกเลน นะฮะเตือนการชนด้านหน้านะฮะเตือนจุดอับสายตานะฮะเตือนถอยหลังนะฮะ RCTA นะครับรวมถึง Parking Sensor นะครับตัวเลขบ่งบอกความเร็วถึง240 กิโลเมตรเลยนะฮะ แอร์เย็นเร็ว นะฮะ แอร์เย็นเร็วนี่พวงมาลัยก็ก้านด้านขวาเป็นไฟเลี้ยวนะฮะไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วก็พวงมาลัยมี paddle shift นะฮะสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังหนังเดิม เห็นไหมเดี๋ยวลองหมุน เนี่ยยอยพวงมาลัย rack พวงมาลัยแน่นไม่หลวมนะเรา รถจอดอยู่เนี่ยเราลองหมุนดูได้ขณะสตาร์ทนะฮะถ้ามันดังกึกกักกึกกักเนี่ยนะฮะ rack มีปัญหายอยมีปัญหานะครับแบบนี้แน่น นะครับ multifunction นะฮะ รับสายวางสายได้นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นี่ระบบความปลอดภัย cruise control ต่างๆนะฮะโลโก้ Toyota Airbag พร้อมกับแต่ โอเค เดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางต่อเลยครับ ดูหลังคานะท่านผู้ชม หลังคาเป็นซันรูฟนะไม่มีรอยเจิมรอยยันเห็นไหมสะอาดตานะฮะเนี่ยเป็นม่านเปิดได้เดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดู เห็นไหมครับ มีดีกว่าไม่มีนะ เห็นไหมครับเปิดได้ เปิดแล้วก็ปิดนะฮะบ้านเราเมืองร้อนนะฮะท่านผู้ชมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ที่บังแดดนะครับมีกระจกสองหน้ามีไฟด้วย นะฮะ นี่เสริมหล่อได้นะฮะเรามีกระจก นะครับตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างต่างๆสวิตช์นะฮะ ซันรูฟนะฮะแล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ นะครับเสา A มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวเจ้าของเดิมติดฟิล์ม 3M มานะฮะท่านผู้ชม โอเค Head Up Display มีคอนโซลด้านหน้านะฮะ ใหม่ลำโพง JBL นะครับถัดลงมาเป็นช่องแอร์2ช่องไฟฉุกเฉินนะครับหน้าจอนะฮะคำสั่งภาษาไทย JBL นะครับ ก็เป็นกล้องมองหลังได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เป็น Navigator ได้เห็นไหม ระบบทำความเย็นนะฮะ แอร์เนี่ยแยกอิสระ3โซน 1ตำแหน่ง2ตำแหน่งตำแหน่งที่3คือด้านหลังนะฮะ3โซนเลยเป็นแอร์ออโต้นะครับตรงนี้ลืมบอกนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านี่ เห็นไหมครับพวงมาลัยไฟฟ้า ถัดลงมานะฮะท่านผู้ชมมีช่องเสียบ USB นะฮะpower outlet นะฮะแล้วมีที่ชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายนะฮะ wireless charging นะฮะแล้วก็จะมีที่เก็บของ นะครับที่ใส่ขวดน้ำ2ช่องนะฮะเกียร์ ECVT นะครับหัวเกียร์หุ้มหนังโหมดการขับขี่มีให้เลือก Eco Normal Sport EV Mode Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าและนี่ฟังก์ชันที่ผมชอบครับ ลมเย็นๆนะฮะขึ้นมาที่เบาะ นะฮะเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยนะฮะดีมากเลยนะฮะก้นไม่ร้อนนะฮะท่านผู้ชมและนี่คือที่เท้าแขนนะครับเปิดขึ้นมาเป็นเก๊ะใส่ของอันใหญ่และดูความใหม่ของเบาะ นะฮะ ข้างกับผู้ขับขี่นะครับเก๊ะใส่ของเอกสารต่างๆนะฮะใหม่มากนะฮะช่องแอร์นะครับแอร์แบ็ก ตัวนี้มีกล้องบันทึกด้วยนะอันนี้มาจากโตโยต้าเลยนะ เนี่ยกล้องบันทึกด้านหน้านะครับท่านผู้ชม โอเคโดยรวมเนี่ยดีนะฮะดีหมดแล้วนะฮะ step ต่อไปเดี๋ยวพาไปลองขับว่าเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปกันครับ ผมอยู่บนถนนจริงแล้วนะฮะกับเจ้า Camry โอ้นั่งสบายอยู่แล้วนะฮะ Camry แอร์เย็น นะฮะทัศนวิสัยในการมองดีนะฮะเบาะนั่งได้สบายเลยเต็มแผ่นหลังนะฮะเต็ม ช่วงล่างด้วย นะฮะเท้าซ้ายวางได้ถนัดนะฮะเท้าขวาก็ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมถนัดมาก เพราะใช้รุ่นนี้อยู่หรือเปล่า พวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเบา นะฮะท่านผู้ชมนุ่มนวลนะฮะรับรู้ได้เลยนะครับในรอบความเร็วต่ำๆไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมนะฮะ ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารนะฮะเสียงหลวมๆอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเนี่ยในรอบความเร็วต่ำๆเนี่ยเราจะรู้ นะครับพอขับในรอบความเร็วสูงๆเนี่ยนะฮะเราก็จะรับรู้ถึง มีเสียงลูกปืนไหมนะฮะมีเสียงลมมีเสียงอะไรเข้าหรือเปล่า นะครับแต่ในรอบความเร็วต่ำๆเนี่ยช่วงล่างดี นะครับเจ้าของเขาเข้าศูนย์ตลอดนะฮะท่านผู้ชม ก็ เป็นรถที่ เช็คประวัติจากโตโยต้าตลอดเวลา นะครับข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นรถไฮบริดเนี่ยสมควรที่ต้องใช้นะ อีกอย่างมันไม่ใช่ปลั๊กอินเนี่ยต้องที่ชาร์จไฟได้แบบนี้มันต้องใช้รถใช้น้อยไม่ดีนะ อันนี้จากช่างโตโยต้าบอกผมมานะ เดี๋ยวจะลองอัตราเร่งหน่อยเครื่องยนต์บวกกับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย211แรงม้า ดูอัตราเร่งนะท่านผู้ชม นี่ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย103นะ104ขึ้นคอสะพาน104ดูเบาๆเลย เนียนๆน่ะ นะฮะ นุ่มด้วย นะครับ แซง ลองดูหน่อยนะท่านผู้ชมดีครับ สมรรถนะดีผมลองแล้วอัตราเร่งเนี้ยบนะฮะนี่ยางยังใหม่กล้าซัดหน่อยจะลองจ้ำนะท่านผู้ชมตรงนี้นะดูนะ โอ้มีรถข้างหน้า นะ จ้ำที่120แล้วเบรก เยี่ยมครับ เอาอยู่นะฮะท่านผู้ชม ถือว่าสภาพดีเลยนะครับ โอเคผ่านแบบนี้นะฮะเกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะเกียร์ ECVT นะฮะเครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบ นะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากช่วงล่างดี นะครับพวงมาลัยดี แอร์เย็นนะครับฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างนะครับมีไฟโชว์อยู่อย่างเดียว ไฟน้ำมันโชว์ <laughs> ไฟน้ำมันโชว์แล้วนะฮะ โอเคเลยนะฮะท่านผู้ชมนี่คือตัวท็อปสุด นะฮะ Camry ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาทครับ วันนี้หายไปเกินครึ่งครับเหลือแค่ 859,000 บาทเท่านั้นคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบ นะฮะรถคันนี้ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ เครดิตดีๆเนี่ยเอาเครดิตมาแลกได้เลยนะฮะแบงค์เนี่ยปล่อยให้เกินมูลค่าที่ผมขายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะซื้อกันให้คุ้มค่าเนี่ยสมควรที่จะต้องดาวบ้าง ดาวสูงๆเข้าไว้และผ่อนให้น้อยปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีอย่าเกินนี้นะครับถ้าเกินนี้ดอกเบี้ยแพงกว่านะครับรถยนต์มือสองเนี่ยผ่อนน้อยปีดอกเบี้ยถูกนะแต่ถ้าผ่อนระยะยาวดอกเบี้ยแพง นะครับก็แบงค์เขาก็คำนวณมาแล้วว่ามันคือความเสี่ยงสำหรับลูกค้าที่ผ่อนระยะยาว ถ้าลูกค้าดี เขาผ่อนระยะสั้นกันทั้งนั้นแบงค์เขามองแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมเขาก็เลยให้เงื่อนไข พิเศษนะครับ ผ่อนน้อยปีเนี่ยดอกเบี้ยจะถูกดาวเยอะ ดาวเยอะไม่เยอะไม่สำคัญนะแต่ถ้าผ่อนน้อยปีเนี่ยดอกเบี้ยถูกแน่นอนนะครับผมก็แนะนำในสิ่งที่มันดีที่สุดที่มันคุ้มค่าที่สุดเท่านั้นแหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าท่านใดอยากจะจัดเต็มผมไม่มีปัญหานะฮะหน้าที่ผมขายนะครับ ขายอย่างเดียว นะฮะแต่แค่แนะนำเท่านั้นเองว่าแบบไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรงนะฮะรับสายตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะราคาจับต้องได้สมรรถนะดีสภาพดีครับ ใครหาอยู่นะฮะ Camry ตัวท็อปสุดพรีเมียมไฮบริดนะฮะวันนี้ราคาน่าใช้แล้วนะฮะราคาลงมาเยอะมากเลยเกิน 50% เลยเหลือ 859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจโทรหาผมที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนนะครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ เจอรถสวยๆแบบนี้ด้วยนะ